แทคภรัณยู คุณพ่อลูกหนึ่งไปร่วมยกร่างอาจารย์ใหญ่ โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมเผยว่าทำบุญยกร่างอาจารย์ใหญ่ สองร้อยห้าสิบหก ร่าง แฮชแท็กขอบคุณร่างอาจารย์ใหญ่ทุกท่านครับ เดี๋ยวพวกผมจะพาร่างทุกท่านไปพระราชทานเพลิงศพ พร้อมทั้งเผยภาพตัวเองนอนแผ่หมดแรง ร่างท่านท่านสมบูรณ์ ทุกร่างเลย เอาผมเหนื่อยเลยครับท่าน แต่ยังไหวขอพักแป๊บนะครับ ผมจะอยู่จนท่านลงคนสุด ไม่ต้องห่วง แฮชแท็กร่างอาจารย์ใหญ่ แฮชแท็กสักวันร่างผมก็ต้องมีใครยกแบบนี้ เพราะผมได้มอบร่างเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะโพสต์ร่างสุดท้ายอาจารย์ใหญ่ พร้อมเผยด้วยว่า ปิดร่างสุดท้าย สองร้อยห้าสิบหก ร่างอาจารย์ใหญ่ เลขที่ใบ สองสองสองแปด เป็นร่างอาจารย์ใหญ่ที่เบามาก ท่านให้ความร่วมมือดีมาก เวลาจะยกนึง ในใจขอโทษครับ ขอยกหน่อยครับ เพราะเวลายกห้ามบอกว่าหนัก ห้ามพูดว่าเหม็น และห้ามทำร่างท่านตก เป็นเกียรติมากครับที่ได้ยก พวกท่านขอบคุณจากใจ